เธอวันนี้โอซาก้าอากาศดีมากเลย ก็เลยต้องแต่งตัวสีแบบว่าเบาๆนะจ๊ะเธอเพราะอะไรรู้ปะวันนี้จะไม่แต่งตัวสีเข้ม เพราะวันนี้จะพาไปชมร้านร้านหนึ่งซึ่งฉันชอบมากร้านนี้คือเป็นร้านที่เขาตกแต่งแบบว่า เธอทั้งร้านเป็นแบบว่า นี่เธอดูสิเธอเป็นต้นไม้หมดทั้งร้านเลยอ่ะเธอเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ เป็นร้านขายแบบว่างาน handmade นะเธอ คืองานทำมือทำมาจากธรรมชาติแล้วเป็นแบบแนวรักโลกอะเธอ ร้านนี้ฉันชอบมากเลยเธอ เธอดูสิ อ่ะเดี๋ยวฉันจะบอกชื่อนะจ๊ะจำชื่อดีๆนะจ๊ะ ร้านเขาน่ารักมากอยู่ข้างโรงแรมฉันเองเธอ เดินลงมาปั๊บก็เจอ เธอดูสิทั้งร้านคือเดินเข้าไปมุมไหนก็เจอแต่ต้นไม้ แล้วก็งานฝีมืองาน handcraft แล้วก็มีแบบว่า เธอเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากเลยร้านนี้ฉันชอบมากเลย คือแบบน่ารักมากร้านนี้ฉันขอแนะนำเลยคือแบบว่า คือมาทีไรฉันก็จะชอบมาเดินร้านนี้ตลอดเลย เธอดูสิ คือของตกแต่งมันน่ารักอะแล้วอยู่กับธรรมชาติเธอเขาเอาธรรมชาติมาไว้อยู่ในร้านอะเธอ ดูสิ สวยแบบว่าชื่นใจแล้วก็ว่า เธอเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลย เธอดูสิ เนี่ยดูสิ ไปทุกมุมมีแต่แบบว่าธรรมชาติ แล้วก็มีคนสวยอยู่ในร้านธรรมชาตินี้ด้วยจ้า <laughs> เธอดูสิ คือฉันชอบมากเลยอ่ะร้านนี้เธองานฝีมือเป็นงาน handmade แบบว่าของแบบว่าคนแบบว่าต่างจังหวัดทั่วประเทศเอามาขายในร้านนี้เลยนะจ๊ะเธอ นี่เธอดูสิ งานฝีมือดีมาก เธอบอกเลยเป็นงาน handmade ที่แบบว่าทั้งงานผ้างานเซรามิก งานไม้งานทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย แล้วเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่าเป็นงานทำมือหมด เธอดูสิธรรมชาติอยู่กับเราได้อย่างลงตัว เธอดูสิ คนญี่ปุ่นนี่น่ารักจริง ๆ เธอ บอกเลยเธอ ร้านนี้อยู่ที่โอซาก้านะจ๊ะเธอ นี่จ้ะเธอเตรียมดูร้านดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกว่าร้านชื่อร้านอะไรนะจ๊ะเธอ เตรียมตัวนะจ๊ะเธอ นี่นะจ๊ะเธอดูดีๆนะจ๊ะ ร้านเขาชื่อแอคทัสค่ะเจอ ร้านแอคทัสนะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย